สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนทำเบคอนบางคนก็แบบทำเป็นสิบสิบชั้นเลยนะครับ บางคนก็แบบข้างในเป็นกวงๆครับไม่ค่อยมีอะไรมันก็ทำไม่ได้นะครับ ก็ <coughs> วิธีการทำครับหนึ่งสอง วางบล็อกบล็อกอะไรได้ครับ ที่มันเป็นแร่ไป ก็บล็อกจะเป็นบล็อกฐานนะครับ นี่ที่มันขึ้นตามนี้เลยครับ Emerald Diamond แล้วก็ Gold แล้วก็ Iron นะครับ เนี่ยขึ้นมา ส่วนขนาดความสูงของเบคอนนะบางคนก็บอกมันไม่มีจุดจบ บางคนก็บอกมันมีจุดจบ ส่วนสรุปคือมันมีจุดจบนะเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมจะว่าเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ ถึงจุดจบของมันนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือจุดจบของมันนะครับนะ โคตรสูงเลยนะครับ ส่วนมาครับนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่ม คือโมแจงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่มันวางบล็อกได้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบล็อกแล้ว มันเกินแล้วล่ะ อันนี้ผมพูดจริงนะ ผมเคยต่อไป โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปดู จะ ขนาดความสูงของเบคอนนะครับ มันก็จะมี ตามนี้เลย มุมมุมขวา มุมมุมมุมซ้ายบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มสูงขึ้นมาอีก แล้วก็สามารถต่อข้างบนเพิ่มได้ด้วยนะครับ นี่อย่างนี้ สำหรับใครที่อยากเอาเบคอนไว้ตกแต่งบ้านนะผมแนะนำ ให้ทำแค่นี้พอ มันจะง่ายกว่า นะครับนะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้ปิดบังนะครับ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่มันเหมือนแท่งอะไรบางอย่างเลย ไม่ใช่แท่งไอ้นั่นนะครับ มันเหมือนกับแท่ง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  ไอ้แท่งที่มันอยู่ในหนังเรื่อง Transformer ที่มัน อ่าให้ไซเบอร์ตอนดึงดูดไซเบอร์ตอนลงมา นะครับนะ เข้าโดยทำการบุมไซเบอร์ตอน น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับ part นี้ครับขอเอ้ยสำหรับ สำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ